ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนอง
เทศกาลงานบุญสงกรานต์ปีนี้ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญเททองหล่อพระมหาจักรพรรดิเนื้อโลหะทองเหลือง หน้าตัก สี่สิบ นิ้ว ปางทรงเครื่องเพื่อประดิษฐานณอุโบสถจำลอง ณสำนักสงฆ์สว่างใจ หมู่ที่ สิบสอง บ้านคำสวนอ้อย ตำบลคำตโนด อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี กำหนดการวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น ห้า ค่ำเดือน ห้า ปีมะโรง เททองเวลา ยี่สิบจุดศูนย์เก้า นาฬิกา ประธานสงฆ์โดยพระครูวิมลศรีลวัฒน์หลวงพ่อทองใสเจ้าอาวาสวัดดงบัง ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทองเหลือง บูชาชุดละ หนึ่ง กิโลกรัม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ้าภาพแผ่นทองเหลืองชุดละ เก้าสิบเก้า บาท งานนี้มีมหรสพสมโภชตลอดคืน ได้บุญลุ้นรางวัลกับตักไข่ปลาพาโชค และพบกับลำวงย้อนยุคกำลังมาแรง พี เอส แอล วงดนตรีเพชรศิลาจากจังหวัดสระแก้ว
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจาก
รายละเอียดสอบถามได้ที่เจเล็กทะเลสด โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ ชน สื่อปราจีนบุรี โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด สอง จองร้านค้าได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด ห้า สี่ สอง เก้า หก ศูนย์ แปด ห้า สี่ สาม สาม สี่ เจ็ด เก้า แปด อย่าลืมอย่าพลาดสร้างบุญพระใหญ่ พระมหาจักรพรรดิทรงเครื่อง ณ สำนักสงฆ์สว่างใจ ตำบลคำตโนด อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จตุปัจจัยทั้งหมดรวมสมทบทุนในการสร้างอุโบสถ รีบมาจับจองกองบุญร่วมกัน หรือจะจัดนำมาเป็นคณะก็ได้ อนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่าน ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป